ส่วนเสียงอืมอยู่ในคำใดนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ แชดา ถ้าเห็นคนใส่แว่นตาแบบนี้นะคะ มันจะเป็นคำที่บ่งบอกถึงลักษณะบุคลิกของคนที่เชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษบ่ค่อยสนใจโลกภายนอก เป็นคนที่ว่าติด เป็นคนที่ว่าเป็นตัวของตัวเองสูง หรืออาจจะเป็นคนบ่ค่อย มั่นใจในตัวเองสักเท่าใดในที่สาธารณะนะคะ เราเรียกบุคลิกประมาณนี้ว่า nerd สวัสดีค่ะ Welcome to English Tai Baan Channel ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ภาษาอังกฤษไทบ้านนะคะ กะมื้อนี้กะอากาศดีนะคะ ทุกๆท่าน เมกะมีตัวอักษรนะคะ ที่สิมาแนะนำพร้อมกับเสียงประจำตัวอักษรนั้นๆเพิ่มอีก6ตัวนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ นับจากนี้ไปขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ไปพบกับตัวอักษรทั้ง 6 ตัวที่จะนำมาเสนอในวันนี้ พร้อมกับเสียงประจำตัวอักษรนั่นเลยค่ะ ไปกันเลย ไปกันเลย <laughs> สำหรับนะคะตัวแรกที่สิไปทำความรู้จักกันมื้อนี้ก่อนอื่นเนี่ยขอกล่าวถึงตัวล่าสุดของคลิปเมื่อกี้ซะก่อน ตัวล่าสุดเป็นตัว L ใช่ไหมคะ บัดนี้ ตัวต่อไปหลังจาก L แล้วนะคะ M เนี่ยตัว M เนี่ยเป็นเสียงจังใดนะคะ ตัว M เนี่ยจะเป็นเสียงจังซี่ค่ะ ก็จังเขาบอกเขาว่าธรรมดาเนี่ยแหละค่ะแล้วเขาก็เอาลิ้นเขาไปแตะ ไล่ฟันบน นะคะ แล้วก็เม้มปาก ที่สำคัญคือเอกลักษณ์ของเสียง นี่ก็คือเขาต้องเม้มปาก แล้วก็ให้มันมีเสียง ค่อยๆนะคะจังซี่ค่ะ จังซี่นะคะนั่นแหละบ่ยากเลยนะคะ ส่วนเสียง อยู่ในคำใดนะคะ นี่เลย for mango เวลาออกเสียงเนี่ย เสียง เนี่ยสีคล้ายๆมอมานะคะ เวลาเขาออกเสียงมันจะเป็นคล้ายๆมอมาแต่ว่ามันจะก้องกว่ามอมาแค่นั้นเองนะคะ นี่ค่ะ เอามองยัง โอ้ยหอดกระบเซ็ตยางออกเนาะ mango mango ส่วนเสียงต่อไปนะคะ เสียงต่อไปหรือตัวอักษรต่อไปนะคะ ก็คือตัวหลังจากตัว M นะคะ ก็จะเป็นตัว N มันบอกคะ N ตัว N เนี่ยจะเป็นเสียงนี้ค่ะ ให้เฮายิ้มซะก่อน ฉีกปากยิ้มนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาฟันไปแตะลายฟันบนนะคะ แล้วก็ออกเสียงว่า อืม อืม คือจังเข้าเสียงออกเสียงนอหนู นิดๆเป็นเสียงนะค่อยๆนะคะ อย่างนี้นะคะ อืม อืม นะคะ ส่วนเสียง อืม อยู่ในคำใดนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ แชดา ถ้าเห็นคนใส่แว่นตาแบบนี้นะคะ มันจะเป็นคำที่บ่งบอกถึงลักษณะบุคลิกของคนที่เชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษบ่ค่อยสนใจโลกภายนอก เป็นคนที่ว่าติด เป็นคนที่ว่าเป็นตัวของตัวเองสูง หรืออาจจะเป็นคนบ่ค่อย มั่นใจในตัวเองสักเท่าใดในที่สาธารณะนะคะ เราเรียกบุคลิกประมาณนี้ว่า nerd เด็กเนิร์ดนั่นเองค่ะ เทียบเท่านะคะ ตัว N เป็นเสียง เทียบเท่าคล้ายๆนอหนู เวลาออกเสียงจะเป็น for nerd นะคะ ค่ะสำหรับตัวต่อไปนะคะก็คือตัว O นั่นเองนะคะ ตัว O จะแทน2เสียงนะคะ คือเสียง O กับเสียง อนะคะ อันยกตัวอย่างเช่นในคำว่านะคะ เสียง O ซะก่อนนะคะ O เฮ็ดปากฮอฮอนะคะ O แบบนี้เฮ็ดปากกลมๆนะคะเหมือนรูปตัว O นะคะ ใช่เหรอคะ นี่เหรอ O นะคะ นี่ อันนี้ ฝาตลับอันนี้เป็นรูปทรงเอียงคะ จะกลมก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ จะสี่เหลี่ยมก็ไม่ใช่ แต่เป็นแบบนี้เขาเอิ่นว่าวงรีใช่ไหมคะ O ในคำว่า oval oval นะคะ oval ก็คือรูปวงรีนั่นเองนะคะ ส่วนอีกเสียงหนึ่งนะคะ ก็คือเสียงอนะคะ แทนเสียงอในคำว่าค่ะสำหรับเสียงอนะคะสำหรับเสียงอที่อยู่ในตัว O ก็จะแทนคำว่า อยู่ในหลืบนิดนึงเด้อค่ะเหี่ยวพร้อม นี่ค่ะ เดี๋ยวโฟกัสให้ชัดนิดนึง โอ้ย น่ะ โอเค อในคำว่า orchid ค่ะ orchid นะคะ นี่หน้าตาของ orchid จะยุดข้างในแน่จักหน่อยเนาะ โอเคค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็คือตัว P นะคะ คือตัว P แทนเสียง P นะคะ วิธีการออกเสียงคล้ายๆพอพานนะคะ คล้ายๆพอพาน เวลาก่อนที่เราจะออกเสียงเราเม้มปากนิดนึงค่ะ แล้วก็ออกเสียงคือพอพานนะคะ เพเป็นเสียงนี้นะคะ แล้วก็ตัว P สามารถเป็นอีกเสียงหนึ่งก็ได้ ในคำที่มันมีตัว S ขึ้นก่อนนะคะ ซึ่งจะได้เรียนรู้ในลำดับต่อไปนะคะ ต่อไปโดยละเอียดอีกทีหนึ่งเด้อค่ะ อย่างเช่น เป็นเสียงคล้ายๆเสียงปะคล้ายๆ ปอปานะคะ แต่ว่าเข้าไปที่เสียงแรกกันก่อนนะคะ เสียงเพเพอยู่ในคำว่าหยังนะคะเพอยู่ในคำว่าหยัง นี่เลยค่ะ เราเห็นกันอยู่ทุกวัน ใช้กันอยู่ทุกวันนะคะอีหยังเอาคะนี่คำว่า อันนี้อีหยังคะ บางคนอาจจะรู้แล้ว นะคะ เสียงเพในคำว่า pot นะคะ pot นี่ pot ส่วน เสียงคล้ายๆเสียงปอปาเป็นเสียงปะปะอย่างนี้นะคะ อยู่ในคำว่าอีหยังนะคะ มันจะมีตัว s ขึ้นก่อนนะคะคำพวกนี้ จะเป็นตระกูลที่เป็น s ขึ้นก่อนแล้วก็ตัว p ตามก้นนะคะ นี่ค่ะ ตาดา นะคะ ออกเสียงว่า sponge sponge นะคะ sponge ก็คือ อันฟองน้ำนั่นเองนะคะ ฟองน้ำที่ใส่ล้างถ้วยนะคะ sponge นะคะ อันนี้คือ p สำหรับเสียง ในคำว่า pot p ก็คือนี่ sponge นะคะ sponge จะคล้ายๆปอปานะคะ ในคำว่า sponge ไปที่เสียงต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับเสียงต่อไปก็จะเป็นเสียง ของตัว Q นะคะ ของตัว Q เสียง Q จะแทนเสียงตัว Q จะแทนเสียงขวนะคะ คล้ายๆเสียงข้อควายกับว่อแหวนที่ควบกล้ำกันในภาษาไทยเฮานะคะ เป็นเสียงขวนะคะ ส่วนคำว่าขวอยู่ในคำว่าจังใดไปดูกันเลยค่ะ ส่วนเสียงขวนะคะ อยู่ในคำว่า quilt quilt คือผ้าห่มน่วมนั่นเองค่ะ quilt นะคะ สำหรับเสียงต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเสียงตัว R นั่นเองนะคะ เสียงตัว R ถ้าคน สำเนียงทางอังกฤษนะคะเขาเจ้าจะเอิ้นว่า R นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าทางอเมริกันนะคะเขาเจ้าจะเอิ้นเป็น R เขาเจ้าสิห่อลิ้นเข้าไปนำเด้อค่ะ เขาเจ้าสิออกเสียง R นี่แหละ แต่ว่าจะห่อลิ้นเข้าไปค่ะ R แบบนี้นะคะ เลือกเอาเลยค่ะ มักสำเนียงใดจะออกแบบอังกฤษก็ได้ R แบบนี้นะคะ หรือออกแบบอเมริกันก็ได้ค่ะ R นะคะ จะห่อลิ้นเข้าไปนิดนึง ส่วน เสียงนี้นะคะ ตัว R เนี่ยจะเป็นเสียงจะแทนเสียงเออนะคะ เออเออออกเสียงจังไดเออนี่ก็คือเฮาเว้าคำว่าเออนี่แหละค่ะ แต่ในขณะที่เฮาเว้าให้เฮาห่อลิ้นขึ้น ให้เฮายกปลายลิ้นขึ้น แต่ว่าบ่ต้องไปแตะเพดานบ่ต้องไปแตะไรฟันบ่ต้องไปแตะฟันบนบ่ต้องไปแตะแขวเทิงๆอะไรทั้งสิ้นนะคะ แค่เว้าว่าเออแล้วก็ ยกปลายลิ้นขึ้นห่อลิ้นขึ้นนั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ เออ เออแต่ว่าเวลาออกเสียงเขาจะออกแบบนี้นะคะ สิว่าข่ายล้อเรือบ่ สิว่าข่ายรอเรือบ้านเฮาบ่รอเรือบ้านเฮานี่คือหันลิ้นแม่นบ่คะให้ลิ้นมันกระดกให้ลิ้นมันนั่นให้มันติ่งให้มันเคลื่อนไหว แต่ว่าอันเนี้ย เฮาบ่ต้องกระดกลิ้นให้ลิ้นเฮามันเคลื่อนไหวเฮาแค่ พับลิ้นหรือว่างอลิ้นขึ้นไป นะคะ หรือยกปลายลิ้นขึ้นไปแค่นั้นเองนะคะ เสียงเออตัว R เสียงเออนะคะ อยู่ในคำว่าหยังนี่ไงคะ นี่ คำนี้นะคะออกเสียงว่า radio เวลาเขาออกเสียงเนี่ยเขาจะบอกว่าเออบ่ได้ค่ะเขาบอกเสียงแบบนั้นเขาจะออกเสียงเป็น เขาจะยกลิ้นขึ้นนะคะ ยกลิ้นขึ้นห่อลิ้นขึ้น แล้วเขาก็ออกเสียงคล้ายๆรอเรือ แต่ว่าบ่กระดกลิ้นนะคะ ก็คือ radio นะคะ radio radio จะคล้ายๆวอแหวนนิดนึงเหมือนเป็นกึ่งวอแหวนกึ่งตัว R นะคะ สังเกตปากเมนะคะ radio อ่ะ ไหนลองออกเสียงตามเมนะคะ ไปค่ะ radio โอเค เสียงสำเนียงดีกันทั้งนั้นเลยนะคะ พยายามเข้าไว้นะคะสำหรับบางคนอาจจะเป็นเสียงแปลกใหม่อาจจะยากแน่จักหน่อย แต่บ่ได้ยากเกินความสามารถเฮาดอกค่ะ ขอแค่ว่าฝึกบ่อยๆนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ได้เรียนรู้กันเพิ่มไปอีก 6 ตัวอักษรนะคะ และก็เสียงประจำแต่ละตัวอักษรเนาะใน 6 ตัวนี้ไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านขยันไปฝึกเด้อค่ะเด้อสิเบิ่งตามวิดีโอเมแล้วก็ฝึกตามก็ได้นะคะ หรือสิไปเบิ่งวิดีโอที่ เป็นของ channel อื่นที่เขาเจ้าเว้าถึงเรื่อง phonics อีหยังจังเสียก็ได้นะคะ ไปเบิ่งช่องมันจะมีช่องแบบสำหรับแบบเด็กน้อยเบิ่งผู้ใหญ่เบิ่งจังซี่ก็มีนะคะสำหรับคนที่อยากเรียนภาษานะคะ หรือถ้าผู้ใดอยากจะติดตามคลิปเมกะค่อยๆฝึกไปนำเมก็ได้นะคะ กะช่องทางใดที่มันสิซอยเฮาให้เฮาฝึกได้เฮ็ดไปเลยค่ะ นะคะ เมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่ฝึกภาษาอังกฤษอยู่ตอนนี้นะคะ กะ จังใดก็ขอฝากนะคะอัน Channel นะคะ English Tai Baan Channel นะคะ แล้วก็สื่อภาษาไทยกับภาษาอังกฤษไทบ้านนะคะเทิงทางFacebook เทิงทาง YouTube นะคะ จังใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจแน่เนาะ แล้วก็ถ้าผู้ใดอยากจะฝึกตามเม ไปตามคลิปต่างๆ ที่เมย์ได้เริ่มลงไปแล้วเกี่ยวกับ phonics นี่ก็ฝึกตามไปได้นะคะ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ อย่าลืมนะค่ะ เมย์ใส่ภาษาอังกฤษได้หมู่เจ้าก็ใส่ได้คือกัน พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย